ปสิทธิปสิเท
วา
นารายปรเมสุราสิ
ทธิพรหมจอินทา
จจตุโลกาคัมภีรคกาส
มุทา
พุตุงคังคาสพัมมาจยา
ปสิทธิภ
ภวันตุเตชยชยาธรณี
ธรณี
อุทธิอุทธินาทินาทิชยชยา
ขคน
ละตนละนิสัยไลไสเสน
นะ
เม
ลุลาจะพ้นนรทีชยชยคัมภี
รสมพีนาเทนธนา
ทิ
ปีศาจจะพุทธการี
สยสยทน
นิเมตโรคีชยชยาสิงคีสุธา
ทานามุขตาสยสย ว
รุณมุขสาตราชยชยาจัม
มาทินากากุลาพันโทชยชย กัจจคนนาตุลง สุรภูชง
สีหาเพียคทีปาชยชยาวรุณมุขยาตา
จิตาจิตา
เสนารีปุณสุทินรดี
สยสยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสัตตินสัทธาชยชยมังกลาลัญญาภวะเทชยชยวรุณยาเทชยชยรักเสสุรภูจเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชย ราชาธิราชาชยชยชยปัทวิงสามพัง
ชยชยา
อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง
ชยชยาม
หิสุโรหารินเทวาชย ชัยพมมาสุระโค ชัยชัย
นาโค วิรุณหโค วิโรปะ
จันทิมาลเว
อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโณ
ปิจา เค ว
วายโยจะปาจุนโนกุมาโลทัต
ตระทะโก อัฏฐารส
มหาเทวาสิติตาปัสสะอา
ทโย
นิสิโนสาวกา
สัพพาชยลาโมภวันตุเต
ชยธัมโมจะ
สังโฆจะทัสสะปาโลจะชัย
ตัง
เอเตนะชัยเตเช
นะ
ชัยโสติภวันตุเต
เตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมัง
คลัง
ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปะรา
ชโย
อุงโคสยัมโพธิมันเตปะโม
ทิตา
ชัยตถาพรหมคณาม
หิสิโน
ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายัง
มา
ราสจปาปิมโตปะราชโยอุง
โคสยัมโพธิมัน
เตปะโมทิตาชัยตถาอินทคณาม
หิสิโน
ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมาราสจปาปิมโตปะราชโย
อุโค
สยัมโพธิมันเตปะโม
ทิตาชัยตถาเทวคณ มหิสิโน
ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายัง
มา
ราสจปาปิมโตปะราชโยอุง
โคสยัม
โพธิมันเตปะโมทิตาชัย
ตถาสุปันนคณ มหิสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมาโต
อายังมาราสจปาปิมโตปะราชโยอุง
โคส ยัม
โพธิมันเตปะโมทิตา
ชัยตถานานาคณามหิสิโน
ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายัง
มา
รัสจะปาภิมโตปะรา
ชโย
อุงโคสยัมโพธิมันเตปะโม
ทิตาชัยตถาสัพพมคณามหิสิโนชัยโย
ตัวโพธิยาโมเลส
สักยานังนันทิวัต
เอวังตวังวิชโยโหหิช
ยันสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต
ปะโมทติสุนา
คาตัง
สุมัง
คลังสุปาภาตัง
สุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ ธัมมจาริสุปทากินะ
กายกัมมัง
วาจากัมมังปทากินังปทา
กินัง
มโนกัมมังปณิทิเตปทา
กินาปทากินานิ
กตาวารลพันตันเทปทากิเนเตอัตลัต
ทา
สุจิตาเวรุณหาพุทธศาสนิอโรคาสุจิตาโหนทัสหสะ
เพ
หิยาติภิสุนันตุพนโตเย
เท
วาอัสมิงทาเนอธิคตาทิ
กา
ยุตัสสทาหนตุสุขิตา
หน
ตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตา
นังลาคันตุจินาสาสัน ยากาติปัตตนาเตสังทะเพ ปุเรนโตมโน
รทายุตกาเลภวสันตุวาสัง
วัส
สาวรา กาโลคาจุปัฏฐาวะเตสังนิวาเรนโต จะสัพพทากา ยาสุขัง
อิติสุ
อรหันโต ยะถา ระหัง